สำหรับสาวๆท่านไหนนะคะที่คิดว่าการที่ใส่เครื่องประดับมุกแล้วจะดูเชยดูแก่นะคะ วันนี้แพรมีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ สำหรับสาวๆนะคะที่มีอายุ 20-30 ปีนะคะ ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าควรจะเลือกไข่มุกนะคะที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ไม่ควรเกิน 7 มิลลิเมตรค่ะ เมื่อเลือกขนาดของไข่มุกแล้วก็ต้องมาดูสไตล์ของสร้อยคอกันด้วยนะคะ ว่าคุณอยากอินเทรนด์สวยสมวัย บอกเลยว่าต้องเลือกสวมสร้อยไข่มุกแบบ 2 เส้นซ้อนหรือ 3 เส้นเป็นโชคเกอร์ติดคอก็ดูเก๋กู๊ดไม่เหมือนใครนะคะ แต่ควรจับคู่กับชุดสีพื้นๆเพื่อให้ไข่มุกของเราดูโดดเด่นเต็มที่ ไม่ควรเลือกชุดหรือเสื้อที่ลายพร้อยไปทั้งตัว เพราะลวดลายของสร้อยไข่มุกนะคะ ก็จะมาทำให้ไข่มุกของเรานะคะดูไม่โดดเด่นค่ะ และสำหรับสาวๆที่มีอายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไปนะคะ แนะนำให้ขยับขนาดของไข่มุกขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยนะคะ ให้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน 10 มิลลิเมตรค่ะ และควรเลือกสร้อยแบบเส้นเดียวที่ยาวระดับหน้าอกนะคะ รับรองว่าสวมและจะดูหรูหรา แล้วก็ ภูมิฐานมากยิ่งขึ้นค่ะ